ขอเป็นกำลังใจให้การจัดงานครั้งนี้นะครับสำเร็จลุล่วงนะครับตามเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้ทุกประการของคณะผู้จัดนะครับในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้นะครับสำเร็จด้วยความเรียบร้อยทุกประการขอขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณ 1
Sing it loud. Woo!
ค่ะก็ต้องขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตภาคเหนือทั้งหมดนะคะ8จังหวัดภาคเหนือมาร่วมชมงาน Thailand Motor Festival 2013 นะคะซึ่งเป็นงานแรกที่จัดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นงานแรกอีกเหมือนกันที่ได้รวบรวมมหกรรมยานยนต์นะคะรถยนต์ทั้งไทยและเทศนะคะ ที่คิดว่าน่าจะมากที่สุดนะคะในเขตภาคเหนือมาพร้อมกันที่นี่เราก็จะรวบรวมทั้งรถยนต์แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถรวมทั้งกิจกรรมอื่นๆมากมายที่น่าสนใจมีการแสดงมีดาราศิลปินมาชมทุกวันนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นคุณบอยปกรณ์นะคะคุณแพนเค้กคุณบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์คุณแพนเค้ก ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยก็จะมาร่วมให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านนะคะขอเชิญมาร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมนี้ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะขอบคุณค่ะ